อุ้ย เหี้ย สวัสดีคุณผู้ชมครับ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่เกม FateZ นะฮะ แล้วเราก็ไปอยู่กับ เอ่อ เมืองใหม่นะฮะ ผมก็ได้เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม เราต้องการกระสุนลูกซองเพิ่มว่ะ ลูกซองเราจะหมดเลยนะ ลูกโม่ก็ไม่มีละ เฮ้ย มีอาหารตรงนี้ เคลียร์เจ๋ง เก็บมา โอ้ เมื่อกี้โดนตีลดเหลือห้าสิบเลยจากแปดสิบโธ่ เราจะไปดูตรงท่าเรือแล้วกัน ว่าท่าเรือเนี่ย มันน่าจะมีกระสุนอยู่นะ น่าจะนะ ถ้าไม่มีนี่ก็ เอิ่ม ก็ไม่มีครับ <laughs> ก็ไม่มีแหละ ถ้าไม่มีก็ไม่มีแหละนะ เราจะมาสำรวจตรงนี้กัน โอเคเรียบร้อย ยิงแต่ไม่มีกระสุนก็เปลืองอยู่เนาะ อันนี้คือน็อต น่าจะใช่น็อตละ น็อตแล้วแหละ อย่างเงี้ย มีของหรือเปล่าครับ ผมต้องการของฮะ ไม่มีเลยเหรอ ทำไมเมืองนี้มันโล่งๆอย่างเลย ไม่มีของเลยอะ เปลืองกระสุนเราแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วไงเรา เชี่ย <laughs> เชี่ย เชี่ย มันไม่มีของเลยอะ เมืองนี้มันไม่มีอะไรท่านผู้ชม เดี๋ยวเราย้ายเมืองกันดีกว่านะ ผมไม่ได้อะไรจากเมืองนี้เลย ได้ยา ได้ยาเดียว แล้วก็กระเป๋าหนึ่งอัน โอเค แต่ว่านะ เข้าตรงๆมันก็เกินไป เราไปเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า เอาพยาบาลออกก่อน เรียบร้อย นี่ไง ผ้าพันแผล โอเค โอ้ ตรงนี้เกิดใหม่แฮะ ชิบหายแล้วไง เดินมา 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 โอเค ไม่ดรอป อ่า ไม่มีของแล้วสิ เกลี้ยงแล้วเรา part หนึ่ง part part หนึ่งยิงกระจุยกระจาย part สองไม่มีของใช้แล้วเนี่ย มีของหรือเปล่า นี่ไง โอเค มี โอ้ มียาเต็มเลย ที่เรียบร้อยครับ เรามียาใช้ แต่เราต้องการลูกกระสุนนะ ไม่ใช่ต้องการยา เข้าใจไหม การลูกกระสุนนะครับ อันนี้อะไร โอ้ ได้ปืนแล้ว สวย <laughs> ได้ปืนมา สิบสองนัด โอเค โอเค drop หรือเปล่า ไม่มีของ drop ขอปืนสักกระบอกได้หรือเปล่าครับ มีปืนไหม มีแต่กระสุน อุ๊ย อันนี้ snipe ป่ะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คแป๊บนึง ออกไปไกลๆกัน เฮ้ย เราได้ปืน snipe ป่ะ ใช่ไหม เออ snipe โอ้ ไม่มีกระสุนด้วย อันที่เราเก็บมาเมื่อกี้ไม่ใช่กระสุนของมันอะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นค่ายทหารนะผมว่า ว้าว ซอมบี้เยอะจัด เราจะบุกค่ายทหารด้วย sniper เจ็ดนัดเนี่ยนะ มันใช่เรื่องไหม <laughs> มันใช่เรื่องไหม นี่ ไอ้ตรงนี้มันเป็นประตูอ่ะ ตรงนี้มันเป็นประตูอ่ะ มันปิดได้ป่ะ แบบซอมบี้เข้ามาได้ไหม ไม่รู้สิ แล้วก็ไม่อยากลองด้วย เฮ้ย เอาเป็นไรอ่ะ ใช่เมืองนี้ไหม ขอให้ใช่ทีเถอะ ว่าผมก็จำได้อยู่นะ จำทางได้อยู่นะเนี่ย น่าจะใช่แหละ เมื่อกี้ผมเพิ่งเซฟเกมออกไปเมื่อกี้อะ เอา เอิ่ม แล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไร ฟาร์มใหม่ ฟาร์มเมืองนี่แหละ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นว่าผมออกเกมหรือเปล่าวะ ออกเกมไปอ่ะ เมื่อกี้ ฮัลโหล ผมกลับมาอีกแล้วครับ ของหายครับ <laughs> ของหายครับ กลับมาหาปืนครับ กลับมาหายาด้วย เคลียร์ เราต้องเคลียร์ก่อนนะ มีของหรือเปล่าครับ อ้าว ของไม่เกิดครับ ชิบหายแล้วครับ โอเค กินยาก่อน ยาอยู่เลขสี่ โดบยาครับ บุ้งบุ้งบุ้ง เอาไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงงั้นสิ โอเค ยาเกิดอยู่ ยาเกิด แต่ว่าเกิด เกิดแค่เดียวอะ มีแค่นี้เหรอ โอเค อุ๊ย สกา นี่ไงเขา drop เขา drop ของจริงด้วย โอเคเจ๋งอ่ะ เราได้สกา นี่ละ ของดี ผมคิดว่าเรา น่าจะฟาร์มอยู่ที่แหละนะ น่าจะฟาร์มของอยู่นี่ก่อน อู้ เน้นๆเอ้ย นี่ไงกระสุน กระสุนสกาเหรอ ได้เม็ด เอ้า ได้นัดเดียวเหรอ ฮะ นัดเดียวอีก นัดเดียวเนี่ยนะ อะไรอ่ะ <laughs> นัดเดียวเองเหรอ ใช่เหรอ แล้วนี่ไง เอ้า นัดเดียวจริงดิ เฮ้ย เกินไป มัน มันจะหายากขนาดนั้นเลยเหรอกระสุน โอ้โห เอาจริงๆนะ นัดเดียว นัดเดียวเองเหรอ เอาจริงดิ ไอ้นี่อะไร โอ้ นี่เข็ม โอเค เฮ้ย สกามีนัดเดียวจริงดิ โอเค ผม ผมไม่สงสัยแล้ว เดี๋ยวเราไปเมืองข้างๆดีกว่า เมืองที่เราไม่เจอของเลย เราจะกลับไปฟาร์มของกัน อ๋อ ยาเม็ดนี่มันเอาไว้ใช้กับไอ้นั่นดีกว่า เวลาเราติดสถานะมีพิษอะ นี่ไงอาหาร อู้จะตาย จะตาย จะตาย กินก่อน อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว เอาเฮ้ย ตัวนี้ทำไมมันถึกจังเลย เกิดใหม่เปล่า เกิดมางี้เลยเหรอ เกินไปไหม โอเค เกิด เกิดมาเร็ว ผมจะฟาร์มไอ้นี่ ผมจะฟาร์มร้านค้า ต้องการของกิน โอเค มีน้ำ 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 โอเค สดครับ รอด โอเค เก็บเงียบ เก็บเงียบ นี่ไงอาหาร ตอนแรกมาของมันไม่ drop ของมันไม่เกิด ตอนนี้ของเกิด เฮ้ย ข้างบนอะไร โอ้ ปืน กี่ไม้กระบอง กาว นี่ไง drop ยา ทำไมถนนเป็นงี้วะ เป็นเส้น เป็นเส้น เฮ้ย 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 โอเค โอเค กินอาหารก่อนฮะ หิว หิวตลอดเลย ผมว่าผมตายเพราะผมหิวแน่เลยวะ ตายโง่ <laughs> ตายโง่จัง ไม่น่าจะบั๊กอะ โทษบั๊กได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปรีคลิปดูแล้วกัน แล้วผมน่าจะตายเพราะหิวตายนี่แหละ นะ น่าจะใช่ ว่าการหิวนี่มันอันตรายอ่ะ วันนี้ โอ้ ระเบิด ระเบิดแฟต ซอมบี้ตาบอดเป็นด้วยเหรอ ไม่ใช่แฟตปะ เดี๋ยวไว้ ไว้บุกค่ายทหาร part หน้า part หน้า part หน้าค่ายทหารแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หิวตายกันพอดีเนี่ย ตาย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  ซอมบี้ตบไม่ตายครับ แต่หิวตายฮะ อันนี้อาหารปองนะ โอเค เราเดินก่อน โซย ไม่ใช่อาหารป่องเป็นน้ำอ่ะ อ๋อ มี อันนี้ไง นี่ไง อาหารป่อง โอเค รอด มาแล้ว แล้วแบบว่าหลอดอาหารนี่ลดไวมากนะ เดี๋ยว เอ้า ไม่ตาย ตัวนี้มันถึกจัง ไม่โดนหัวเหรอ นี่ขนม ขนมนมเนย อ๋อ หมด ไม่มีลูกซองให้เราด้วย เราน่าจะต้องไปดูที่ปั๊มน้ำมันว่ามันมีอาหารให้เราหรือเปล่า ถ้ามีอาหารเราก็จะทำบ้านอยู่ข้างๆนี่เลย ข้างปั๊ม ไว้ฟาร์มอาหาร เจ๋ง ความคิดดี แต่ว่าตอนนี้ขอ ขอเคลียร์ เคลียร์ปั๊มก่อน โอเค แม่ง drop แต่ไฟฉายเลย ซอมบี้ ซอมบี้อะไรพกไฟฉายวะ นี่อาหารเน่า ผลไม้เน่า อันนี้น้ำ ถืออะไรมาเหรอ โอ้ ถือปลากระป๋อง โอเค เราจะมา เราต้อง ฟาร์มของจากยาพวกนี้ โอเค ผมคิดว่าเรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะฮะ sniper ผมก็หายไปแล้ว แต่ก็ได้สกา สกามาคืนน่ะ ตัดไม้ครับ โอเค แล้วก็เก็บมาโอเค เราได้พื้น อ่า เอาลวงไหนดี ตรงนี้แหละ ระวังไง นี่เหรอ โอเค ได้ชิ้นเดียวปะ ทำไมบ้านเป็นงี้วะเนี่ย โอเค อ๋อ มันตอก อ๋อ มันต่อกันนี้อ่ะ ต่อกันได้ เอาแล้วผมคราฟมาเดียวแล้วมันต่อได้เยอะจังอะ ในวะที่ผมจะทำ นี่ ต้องการไม้เจ็ด โอเคครับ ตัดไม้ฮะ ได้ไม้แล้ว เก็บมา พอหรือเปล่าอ่ะ ดูก่อน พอไหม เอ่อ ทำกำแพงเหรอ ต้องใช้เจ็ด ได้มาแล้ว ก็เก็บ เอ่อ ผมขอดูก่อนนะว่ามันคราฟแผนที่ได้หรือเปล่า แผนที่ แผนที่คราฟไม่ได้วะ อ๋อ อ๋อ ถ้าเราได้ไอ้นั่นมา เราได้ผักเน่ามา เราสามารถมาทำเมล็ดได้ เออ ผมก็ไปกินสดสดเลย อันเดียวน่าจะใช้ได้ ใช้ได้ทั้ง ทั้งหมดเลยนะ นี่ไง ว่าแล้วไง เอา เอาฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ ในมัด มัด มัดผมอยู่ไหน นี่ไงมัด มันต้องเอามาถือด้วยมัดอะ ปืนอันนี้ไม่มีกระสุนเนี่ย นี่เหลือสองนัด อืม เก็บสก เอาสกามาถือไหม อันนี้ห้านัด โอเค อันนี้ไฟฉายมีแล้ว โอ้นี่ยา ซุปเปอร์มาร์เก็ตดีแฮะ ถ้าใครจะเล่นนะฮะ ผมคิดว่ามา มาทำ ที่ตั้งไว้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า สวัสดีครับ นี่แน่ อันนี้กล้องส่องทางไกลเรามียัง น่าจะยัง เฮ้ย อันนี้น้ำมัน มีถังน้ำมันด้วย มันน่าจะมีรถนะ หรือว่าไอ้รถที่มันอยู่เมืองนั้น มันสามารถเอามาขับได้ ยังไงเอ่ย โอ้ย โดนสวนหนึ่งที โดนไปหนึ่งดอกแล้วฮะ ธนูอยู่ไหน โอ้ ลูกสี่ มีดอกขวาน โอเค มีขวานตัดไม้ละ ไม่มี ไม่คิดจะมีแบบ อ่า พืช นี่ไง พืช พืชพันธุ์ดอก ให้ผมเยอะๆหน่อยได้ไหม นี่ ต้องรดน้ำปะ ไม่รู้สิ ทำไม ทำไมปลูกได้เยอะจังอะ ก็ยังว่ามันน่า น่าจะเป็นเวอร์ชันอัลฟาแล้วมัน มีบั๊กมีอะไรอะนะ โอเค เอาแค่นี้ก่อน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า